รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พาคุณผู้ชมมาชมพิธีนาวาภิกขาจารทำบุญตักบาตรทางน้ำและพิธีปลูกต้นรวงผึ้งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารและรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับวันนี้อยู่บริเวณสวนกล้วยนะครับสวนอนุรักษ์พันธุ์กล้วย วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรีนะ วันนี้วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคมนะครับ ปกติที่บริเวณสวนกล้วยวัดป่าเลไลเนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีโครงการนาวาภิกขาจาร หรือว่าตักบาตรทางน้ำ มีเป็นประจำนะครับ มีคนสอบถามมาว่า เสาร์นี้ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์มีไหมมีนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ฝากในรายการนี้เลยนะครับว่าที่ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี มีตักบาตรทางน้ำนาวาภิกขาจารทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ แต่วันนี้พิเศษหน่อยครับ พิเศษมากกว่าวันเสาร์อื่นๆ เพราะว่าวันนี้ทางคณะสงฆ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุพรรณบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมจากนาวาภิกขาจารเมื่อเช้าที่ตักบาตรกันมาแล้วครับ เรามาปลูกต้นรวงผึ้งครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำของรัชกาลที่ 10นะก็เป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่าน ในเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษาของในหลวงของเรานะครับ วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ซึ่งตั้งแต่วันที่ 28 มาเนี่ย ทางจังหวัดสุพรรณบุรีมีทั้งหน่วยงานองค์กรภาคเอกชนได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ วันนี้วันที่ 30 นาวาภิกขาจารย์ที่ วัดป่าเลไลบริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยแห่งนี้นะครับ คณะสงฆ์ร่วมกับทางหน่วยงานสำนักงานพระพุทธศาสนาก็จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติให้กับพระองค์ท่านเช่นกันนะครับ โดยการปลูกต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่ 10 ครับ
ปัจจุบันเนี่ย ที่ศูนย์เมื่อก่อนเนี่ยมีเด็กมาดูงานตลอดแล้วก็มาฝึกทำจริงที่โครงการโคกหนองนาเนี่ยครับก็จะโซนป้ายนี้ก็คือเป็นป้าย สมัยก่อนนะครับที่ว่ามานั่นแต่นี่เราเอาออกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วการไหนที่มันจืดก็ทำใหม่ตรงนี้ครับเนี่ยเวลาเด็กเขามาศึกษาแล้วมาทำจริงก็คือจะมีแปลงพวกนี้ก็คือเป็นแปลงเพาะพันธุ์กล้วยเราเรียกผ่าหน่อกล้วย แปลง permaculture เอาพวกเศษขยะแล้วก็เอามาหมักในนี้แล้วก็ปลูกเพาะในนี้เลย
แปลงกล้วยหมดเลยไปดู
ครับ
กล้วยทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
เป็นกล้วยครับแล้วก็แต่เวลาที่จุดเด่นที่นี่คือเวลาใครมาดูงานในการเพาะพันธุ์กล้วยเนี่ยจะให้เขาผ่ากันเองเลย หน่อหนึ่งผ่าได้8หน่อปกติเรามีหน่อเดียวเราปลูกได้หน่อเดียว แต่พอเราผ่าแล้วเนี่ยมันขึ้นได้อีก8หน่อ ครับ
ขึ้นได้เป็น8ต้นเลย 8ต้น
8 ต้นเลยแต่ว่าต้องมาเรียนในกระบวนการมีการแช่น้ำยามีการฆ่าเชื้อแล้วการฟ้ามการหงายอะไรการปลูกเนี่ยครับ
ทำไมต้องเป็น8ด้วยฮะทำไมไม่เป็น6 เป็น 7
ก็บางทีเป็น 10บางทีก็เป็น 10แล้วแต่ว่า
อ๋อไม่ คือ8 นี่มัดค่าเฉลี่ย
คือค่าเฉลี่ยเนี่ย
คือที่ถามเรียนถามเนี่ยเพื่อที่ไปคุยกับทางฝ่ายการศึกษาว่าเขาจะต้องจัดถ้ามาเนี่ยเขาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถ้ามาใช้ตรงนี้พระอาจารย์ใช้เวลาเท่าไหร่ครับทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเนี่ยเอาชัวร์เลยเนี่ยไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมง
ทั้งหมด ไม่ต่ำกว่า2ชั่วโมงวันไหนครับ
ครับด้วย
จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือไงฮะหรือได้ทุกวันหรือยังไง
ส่วน ต้องแจ้งมาทางศูนย์
ต้องแจ้งมาครับ
ครับเพราะเราต้องนิมนต์ ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ ที่นี่มีวิทยากรที่เป็นพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ครับบางทีเพื่อมีใครมาเที่ยวดูชมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็มีบรรยายฝรั่งได้ว่างั้นเถอะ ครับก็ค่อยติดต่อประสานงานตรงนี้
เดิมที่เคยทำในช่วงก่อนโควิดมาเนี่ย นักเรียนที่ไหนครับที่มาเข้ามาดู
อันนี้ที่โรงเรียนที่มากันและทยอยมาเลยก็คือ
วินิตศึกษา
วันนี้ศึกษานะครับที่ลพบุรีในพระบรมราชูปถัมภ์ 4,000 คน
ครับ
อันนั้นเขาจะมาเป็นคิวเลยสัปดาห์นี้ห้องไหนมาเงี้ยครับ ก็จะมีอาหารการกินมาเสร็จแล้วทางศูนย์เราก็จัดวิทยากรเข้าไปเป็นชุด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 ไปคือไอ้ทางนี้ไปศูนย์นู้นเป็นฐานไปครับ แม้แต่ไปจานชามกลับมานั่นก็ให้ลองปั๊มกันเองเลย
นั่น นักเรียนในสุพรรณเนี่ยครับ
สุพรรณก็จะเป็นกศน.
เคยมีมาไหม เป็นกศน.
ครับศูนย์กศน.
ของท่านนี่พร้อมตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปฮะ
พร้อมตลอด
ต้อง
เพราะว่าเรา
เรียนเชิญนะครับ
มีวิทยากรอยู่แล้ว
ถ้าใครได้ทราบข่าวนี้ก็เรียนเชิญนะครับ ทางผู้บริหารสถานศึกษาทั้งในสุพรรณบุรีและก็นอกเขตของสุพรรณบุรีนะฮะถ้าเกิดจะมา ให้เด็กๆและเยาวชนในสถานศึกษาของท่านได้เรียนรู้วิถีชีวิตธรรมชาติ โคกหนองนานะครับ ที่บริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยทางพระคุณเจ้าพระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็พร้อมที่จะให้ความรู้นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมเยือนเมืองสุพรรณบุรีของเราด้วยส่วนสถานศึกษาในสุพรรณบุรีก็อยากฝากให้ท่านได้ลองดูนะครับ อยากให้คนสุพรรณนะเด็กสุพรรณได้ มาดูมาเรียนรู้มารู้จักศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยวัดป่าเลไลด้วยว่า เขามีอะไรบ้างในนี้มีเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แหล่งรวมวัฒนธรรมนะครับ ในการ จัด ประเพณีวัฒนธรรม อย่างตักบาตรนาวาภิกขาจารเนี่ยก็เป็นที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยแห่งนี้นะเรียกว่าเป็นศูนย์รวมความรู้ศูนย์รวมทางด้านของศิลปวัฒนธรรมแห่งหนึ่งนะครับ ของสุพรรณบุรีครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับก็เจริญพรครับก็เจริญ
ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมไทย แต่งไทยทำบุญตักบาตรทางน้ำนาวาภิกขาจารที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะคะ โดยพิธีเขาจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันทำบุญห่มผ้า องค์หลวงพ่อโตณวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ